สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องอั๋นบ้านนอกเนาะทุกคนเนาะ มากินข้าวแลงกันทุกคนเนาะว่าใจอีกได้บ่หงนะ อีกจักหน่อยนะ
เออโอเค แป๊บนึง
มากินข้าวแลงเนาะทุกคนเนาะ กินข้าวแลง เอาแวะซื้อปิ้งไก่ ตอนเสียงดังนะ
บ่ดังดอก แต่ค่ายไปโหลดสิเป็นหยัง
แวะซื้อปิ้งไก่เนาะทุกคนเนาะ พอละปีน้ำปีน้ำนะ
ปิ้งไก่อีหยัง
ดังแห้งเลยมันตัดเสียงบ่ได้ไง CapCut มันบ่ให้ตัดเสียงอะทุกคนเนาะมันแต่ก่อนน่ะมันให้ใช้ฟรีเดี๋ยวนี้มันให้เติมเงินเสียเงินเดี๋ยวนี้ แบบตัดเสียงรบกวนนะ นี่ปิ้งไก่เฮานะทุกคนเนาะนี่ ซื้อปิ้งไก่ร้านแซ่บมา ไม้ละ15 บาท ไม่มาก็อยากนำบัดนี้ ไม้ละ15 บาท
หอมเนาะ
ใจเพิ่มจักหน่อยนะ
ทุกคน
ตำบักหุ่งนั่นแหละทุกคนเขาแรงเฮา
เมนูเก่าเมนูเดิมอันมาน้องกินเบิดบ่นี่
โอ้สดสามคำกับเบิดแล้วนะนี่ซ้ำนี่
อาหารโปรดบ่หลายอยู่เด้โอ้ย
โอ้ย ไฟเฮียรุ่นยางหัดหนาความ
ลูกก็มาถาขอบักฮุงอยู่ มาเพื่อนนี่กินบักฮุงว่าแม่นอันขนม
ตำบักหุ่งกินแลงนะจักสิกินหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็นเฮาคิดบ่ออกนั่นแหละ
เมนูบ้านๆเฮานี่แหละ
เมนูง่ายๆล่ะซื้อคืออยากปิ้งไก่ข้างทางเนาะ ขายร้านนี้มันเป็นร้านแซ่บเฮาเดะ
แห้งก็ตำบักหุ่งเนาะ
เลยสิตำบักหุ่ง
ไปตำบักพริกเบิ่ง
หากับข้าวกับน้ำจักสิกินหยังแต่ละมื้อเนาะทุกคน
กินพอนอนหลับอ่ะทุกคน
กินพอนอนหลับติ
กินง่ายๆกินบ่ยาก
กินแบบเมนูบ้านๆนั่นแหละเนาะ
มื้อแน่ก็แจ่วกะปิกับผักซื่อๆส่ำนี้ก็แซ่บเด้ทุกคน
เมนูกลางเดือน เผ็ดอยู่บ่นี่
บ่แสบท้องมื้อนี้ทุกคนสิบ่ สิลด อาหารรสจัด พอไป
พอ
ตำหลายมัน มีปิ้งไก่อยู่หั้นนะ นี่เด้อนี่เพิ่นมาขอนี่ลูกสาว
ไป
นี่เด้ มาขอเกียนบักหุ่ง อ่ะลูกอ่ะ โอ้บ่อยากหาแนวกินแนวอยาก
มากินบักหุ่งเดี๋ยวนี้
มากมากเด้อนี่เพิ่นมักแห้งนี่ตัวนี้ตัวพุดดิ้ง
ยำกรอบๆมากินบักหุ่ง
บุ๊กกิ้งไม่มาเอาเหรอลูก
กินแบบจริงจังเลยนะ
มากินก็ขนมนี่
กินนี่เธอได้กินเบิด
<laughs>
เสียงยำ
แซ่บ แซ่บคือคนกินนี่แหละเนาะลูกเนาะ เฮ้ย โอ้ย
หมา พูด พักกันนอน
กินจริงจังพอไหม
พักกันนอนยำมะฮงบ่เด้ง
ตัวนั้นกัดเลนดอกตัวนั้น
ตัวนี้มันกัดลิ้นบ่เด้งบ่เด้ง
บ่สนใจ
บ่สนใจพอมันบ่
บ่จะช่วยอยู่
สว่านเขาก็ต้มหน่อไม้หน่อไม้แม่เอามาให้แบบถนอมอาหารเนาะหน่อไม้แบบเขาถนอมอาหาร ต้มหน่อไม้แต่ว่ามันบ่สดหรอกแต่ว่า แบบเขาเจ้าต้มแล้วอัดถุงไว้นะ
แม่น
แม่สวานเฮ็ดเอามาแตะภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษบ้านเกิดสวานพุ่นแหละ พอสิตำใส่พอได้มีผักกินก็ตำบักฮงนะ
แม่นเพื่อเหลือก็สิแช่ไว้กินกับแจ่ว กะปิ คิดอยาก
หน่อไม้
คิดอยากอีกแล้ว
เป็นตาหวานนะ
เป็นตาหวานเนาะ
แต่มันบ่หวานมันบ่สดเนาะเราก็ได้ใส่น้ำตาลต้มใส่น้ำตาลหน่อยหนึง
สูตรอัน
เพราะว่าเป็นหน่อไม้ถนอมอาหารเด้
สูตรอันบ้านนอกอีกแล้วมาตำบักหุ่งเลยค่ะ
ตำบักหุ่งเราก็เรียบร้อยแล้วทุกคน
เหลือแต่ยั่วบ่
เหลือแต่ยั่วเราปรุงเรียบร้อยเลยเด้ ปรุงเรียบร้อยเลย
หัวยุ่งขึ้นหลายเลย
ปรุงเรียบร้อยแล้วแดงจึงครึ่ง
บินยุ่ง มาเด้อ
มายั่ว
ยั่วยั่วยั่ว พอดีละเศร้าห่อนซ้ำเยอะนะมา
นัวแซ่บๆนัวๆอ่ะ
วางไว้ก่อน
เดี๋ยวจักหน่อยเฮาสิบอกทุกคนเนาะ สิมีทีมงานยูทูบเบอร์ฝั่งลาวมาหาเฮาอีกเลยเด้ มาจับหำผัวยังไง
บอกไปเนาะ
มื้อแรกยังจับ บ่ได้พ้อหลายมื้อเลยเป็นเดือนเนี่ยเด้ตั้งแต่หมู่มาบ่ได้ข่มขืนบ่ได้ข่มขืนเมียหลายมื้อเลย
เวอร์
คนหอมก็ยากคือกันนะเว้ย
พูนพูนพูน
เนี่ยโอ้บอกบ่ถือเลย เว้าเรื่องนี้บ่ได้เด้บักอันน้อยต้องมาก่อน
เมื่อย
เอาบักอันน้อยมาอ้างไงทุกคนเนาะ
อ่างเบิดปี
เอามันบ่มาจังได๋ซั่น ถ้าอันน้อยมาปึ๊บเขาสิเซา เอาเพิ่นเลย
สาธุ
จัก
คลิปนี้ห้ามลบ
2 เดือน ก่อนคลอดเด้
โอ้ยพี่ก็เหลือซ้ำหนึ่งก็เอาลงยั่วซะ
ยานเผ็ด
บ่
เพิ่นว่าบ่เผ็ดเนาะ
แกสิตำข้างไว้เฮ็ดหยัง
สบายยานเจ็บท้องเลย
มื้อนี้มีอาการ ปวดท้องแรงก็เลยจะอยากบ่ตำบักหุ่งก็อยากอยู่แต่ว่า พอกินได้
เดี๋ยวทุกคนเราจะขึ้นจอให้เบิ่ง เป็นตัวรถไฟนี่แหละเนาะไปกับ
ของไผ
อุบลกรุงเทพ
จักที่นั่ง
2ที่นั่ง
<laughs>
ไปกลับเนาะไปวันที่18ก็คือมื้ออื่นนั่นแหละ
ไผ
มื้ออื่น สองทุ่มครึ่ง จะเฝ้าเฉลยติเนาะ มื้ออื่น สองทุ่มครึ่ง ขึ้นรถไฟ สองทุ่มครึ่งเนาะเพราะว่าผมไปจองให้โมเรียบร้อยเลย
ไป
ลืมถ่ายคลิปค่ะ
วุ่นวายเด้อ
เพราะว่ารถมันช่วงนี้เทศกาลมันคนเดินทางมันหลายมันสิเต็มเร็วเลยทุกคนเนาะมัน
แม่นๆแต่ผู้ใดสิเดินทางก็วางแผนไว้ก่อนเด้อล่วงหน้าตั้งแต่ตอนนี้ล่ะอะ
ช่วงปีใหม่นี่
เพราะว่า
ปีใหม่ คนเดินทางหลายเด้
แม่น
คนอุบลเดินทางไปกรุงเทพคนกรุงเทพเดินทางกลับมาต่างจังหวัดจังซี่มันก็
แต่ว่าขามาอีสานสิติดดอกขาไปกรุงเทพก็ว่าบ่ติดก็ถือว่ายังติดอยู่เด้บางคนเนาะ
มาทุกคนนี่
เดินทางสวนกัน
เบิ่ง
อุ้ย ว่าไม่เผ็ดนะแต่ว่า
บ่เผ็ดปานใดดอก
บอกสีมันไหนซื้อสีปลาแดก
ที่ปลาแดกมัน
ขวดให้เบิดนะสิ เสียงขวดรก บ่เบิดบ่เบิดจ้าบ่เบิดนั่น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 
เอา
เหลือตอนบักใหญ่นึง เด้อทุกคน ไป
แซ่บนัวๆ
ซิมเบิ่งเดี๋ยวสิกินกับข้าวยานแสบท้องบ่
ชิมมันคำหนึ่ง
ได้อยู่
ได้อยู่ ครับ
เด้อ ขออนุญาตตั้งโต๊ะ ตั้งได้บ่
สั่งเลย
มาทุกคนเดี๋ยวกางขากล่องก่อนจะโห
ถ้าบอกใส่เหมือนว่าสิเลยเนาะ
บ่เสลยซ้ำ
ไอ้ ทุกคนเนาะ ยังเกาะ
นี่
เอาจัดเมนูอาหารเฮา
แต่ว่า
ว้าว
เสลยแม่หอมนำ อันมันนอกว่าเสลยบ่
นั่งใส่ฮะ เดี๋ยวกับเขาแรงเฮาเนาะ ก็จะกินยังแต่ละมื้อแต่ละเว้นขึ้น
แต่ละมื้อแต่ละดี
แต่ละวันแต่ละเดย์ แต่ละมื้อแต่ละเว้น
เออสวยแก่ซะเนาะ เซิร์นค่ะ อยากได้หลายได้น้อย เซิร์นค่ะ
แซ่บนัวๆทุกคน
ตามใจ เด้อทุกคน ตักเขามาเด้อ ก็สิลวกอัน มาม่ากินเบิ่งกัน มันสิ
ก็คืออันนี้เลยทุกคนเนาะคำสี กับซ้อหน่อย
คำสีบ้านพีนตักเองค่ะ
กับซ้อหน่อย
กล่องตันขอโทษขออภัย
น่าจะไปกรุงเทพนั่นแหละก็เลยไปจอง ตั๋วรถไฟให้หมู่เนาะ
แม่น
ตอนแรกว่าสิไปวันที่19เดินทาง19วันนี้
ตั๋ว
ตั๋วมัน
เต็ม
บ่ขากลับมันเต็มสิกลับวันที่25นะ ก็เลย
เลื่อน
เลื่อนไป18ก็สิกลับประมาณ23เพราะว่าวันที่24 25ตั๋วรถไฟมันเต็มเหลือแต่แบบ ชั้น3มันก็แบบนั่งหันหน้าส้นกันจังซี่
สิเมื่อยแน่เนาะ
มันก็สิเมื่อย มื้อนั้นจะพอ ขับสีกับซ้อน้อยอยู่ในสองผมเนาะทุกคนเนาะ
<laughs>
ซีน่าจะบ่เล่นอยู่บ้านถ่าจะข้าวแล้วมาฮอดน่าจะบ๊ายบายนั่นแหละ
อืมสองคนนี่เพิ่นบ่ได้มาโดนเด้อ
เพิ่นบ่ได้มาดนนะ
แม่น
หลายคนก็ถามหาเนาะ
มิดไปเลย
บ่เห็นนำคำสีมาหาหมู่คำสีก็สิมาหาหมู่นะมึงส่ง
อืม ก็ ต่างคนต่างภาระนั่นล่ะเนาะบ่มีเวลาแหน่
ต่างคนต่าง ภาระต่างคนก็ ต่างกันเนาะคนเนาะ มื้อยากมื้อง่าย
อืม
ยามมื้อง่ายก็ยังพ้อกันเนาะ
แม่นปากเซแค่ปากซอยดอกปากเซอุบล ไกลไกล ถือว่าบ่ไกล
ไผมาก็ต้อนรับเบิดทุกคนฮักแพงกันนะทุกคนเนาะ
แม่น
บ่ได้ว่าสิต้อนรับแค่ทีมงานยูทูบเบอร์เนาะ หรือว่า เฮาบ่ได้เอิ้น FC ซะเอิ้นแบบ ฮักแพงกันซะพี่เอิ้นพี่เอิ้นน้องดีกว่าซะเนาะ เอื้ออ้ายพ่อๆแม่ๆเพิ่นอยากมาเยี่ยมมายามก็ได้สมมุติมาอุบลเนาะ หลงทางบ่มีรถ หรือว่าอยากถามโรงแรมอยู่หั้นอยู่นี่ แนะนำได้บ่าวอันจั่งซั้นจั่งซี้ก็ได้เนาะ
อืม
ปิ้งไก่ใหญ่ๆ
บ่อันก็สิรู้แหน่บ่รู้แหน่ก็สิ ถามให้
ก็สิถามให้นั่นแหละหาข้อมูลซอยซี้แหละนะแนวใดเรารู้เราก็สิบอกแนวใดเราบ่รู้เราก็ ถามหมู่ซอยหาข้อมูลนั่นแหละ
ถาม อืม อืมแซ่บคัก
มีคนฮักดีกว่าคนชังเนาะทุกคนเนาะแม่นบ่ ปิ้งไก่ ปิ้งไก่
คักอีหลี
กับตำบักหุ่ง กินง่ายๆ อิหยัง
มาค่ะยะ มาเด้อ แซ่บเวอร์
ปิ้งไก่ร้านเด็กร้านเด็ด
แล้วสิขายแต่แนวนี้เนาะ
ขออย่างเดียว
แซ่บเด้ของเรา
ใส่มือไหมครับ
มันได้เปื้อนแล้ว
มันได้เปื้อนจับไก่เลยเด้
กินแล้วก็มีเวียกต่อเด้อันมานอกบ่ได้ซักพักเซาคี
เวียกหลายช่วงนี้
ย้านเพิ่นอั่นเป็นแนวอื่นอยู่ดอก
เวียกตัด
สู้ๆเด้อ
สิเป็นแนวอื่นทุกคนเฮ็ดเวียกหลายโพดเนาะเวียกงานประจำงานเสริม
มาจะให้กำลังใจ
หอมติล่ะ
สู้ต่อไป
โอ้ย หอมแก้มบ่ได้ให้ว่าให้เว้า
กำลังใจเนาะ
กำลังสิเจ็บกำลังแบบ
มีแฮงบ่
นึกว่าฝนสิตกเมียบ่เคยว่าสิหอมแก้มก่อนนะซ้ำบ่ส่งให้หอม ในที่สุดก็บ่ได้หอมก็แค่ซิม
คนลุกบ่มาหั่น
กำลังเคิม
บ่แม่นคนลุกว่าโอ๊ย คนลุกว่าสิได้เฮ็ดเวียกอีกแล้ว
ว่าทุกคนเขาอยากกินข้าวกินน้ำเดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งหน้าบ้านนะเวียกเฮานั่นแหละ
อืม
แซ่บๆนัวๆสองคนก็แซ่บได้เนาะ
แม่น
นี่แหละอาหารเฮา
กินง่าย
กินง่ายๆปิ้งไก่ครับ หน่อไม้
ๆบ่ยาก
พอกินข้าวใหญ่เศร้าจม เดี๋ยวไปเจออยู่หน้าบ้านทุกคนเฮาสิพาไปเบิ่งหน้างานเฮานั่นแหละเฮาเฮ็ดหยังไว้หน้าบ้าน
สิพา FC ไปเบิ่งงานเนาะถ่ายอยู่
แป๊บนึง มันก็แล้วกินข้าวมันก็แล้วทุกคนเนาะ เอาข้าวให้หมาให้ลูกให้เต้านี่แหละลูกเต้าบ่ได้เด้านี่เด้นี่
อืม
หาจะคอจะแค่ใจเย็นลูกแป๊บนึงลูก พุดดิ้ง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เขาหิวค่ะพ่อ
หิวแล้วบ่หิวแล้วบ่หิวแล้วบ่
อย่าไปคั่วถ้วยบอกตำบักหุ่งแม่เด้อ
มันจะเฮียถ้วยแม่นั่น เอาทุกคนพามาเบิ่งงานเนาะ งานน่ะเฮาอยู่หน้าบ้านนั่นแหละ โอ้บักฮุงก็สิมักบักฮุงเกิดเองก็สิได้กินหน่วยอยู่เด้นี่
เด็กกินห้องเจ้าของ
นี่มีหน่วยแหละ
อันนี้คือของเราเอง
เออของเฮาเองเด้อตัวนี้บ้านนี้ปกติไปกินข้างบ้าน มันมาเกิดอย่างนี้ปล่อยมันเกิดเลยนะนี่ มันมาเกิดอยู่ข้างบ้านเนาะ เดี๋ยวมันก็สูงขึ้นดอก พอได้เก็บกินเนาะบ่ได้กรีดแห้งดอก นี่แหละงานเฮาทุกคน กำลังไล่คัด ที่เฮารับงานนะเพิ่งมีเวลาเฮ็ดเพิ่งมีเวลาว่างนั่นแหละ โปะที่เฮาโปะไว้มื้อนั้นไล่คัด เคลียร์งานให้ลูกค้านั่นแหละ โปะสีไว้เด้ นี่สีโปะก็คัดแล้วก็พ่นพื้น นี่แหละเอาซุแนวว่าแต่ได้เงินทุกคนเนาะ ให้จ่ายยังก็เฮ็ดเบิดนั่นแหละช่วงนี้เนาะ บ่ได้มีคนจ้างนะแต่บ่มีคนจ้างเฮาเดี๋ยวนี้ เมื่อยก็เอานั่นแหละ พอทุกคนพอกันคลิปหน้าเด้ออย่าลืมให้กำลังใจเฮาโดยการเบิ่งโฆษณาซอยนี่เด้อทุกคนเนาะ ขอบคุณเด้อสำหรับทุกคนที่เบิ่งจบคลิปพอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย ลุยงานต่อกินข้าวกินน้ำเติมพลังเลยเด้